สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นงานยืดตรงแล้วค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าทำสีเองบ่อยมากๆเลยค่ะ จนปลายผมแบบว่าพรุนแล้วก็ เสียเยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปสระผมก่อนนะคะ แล้วก็ปรับสภาพก่อนการยืดค่ะ แล้วหลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะมาตัดส่วนที่เสียตรงช่วงปลายออกให้ เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะคะ เพราะว่าตรงช่วงปลายเช็คผมแล้วคือผม ไม่สามารถที่จะ โดนน้ำยายืดแทบจะไม่ได้เลยอะค่ะ แต่ปัญหาของลูกค้าก็คือว่าเส้นผมของลูกค้าคือฟูมาก ลูกค้าไม่สามารถที่จะปล่อยผมได้ ลูกค้าก็เลยอยากยืดตรงนะคะ พอหลังจากที่เจี๊ยบ ตัดผมให้ลูกค้า เสร็จแล้วเจี๊ยบก็จะมาเติมโปรตีนให้กับเส้นผมของลูกค้าก่อนนะคะ โปรตีนที่เจี๊ยบใช้เจี๊ยบจะใช้ของ บอนซองบีบาลานซ์นะคะ เจี๊ยบก็จะฉีดเข้าไปแบบว่าหลายๆรอบเลยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ ฉีดเข้าไปจนกว่าผมจะมีความชุ่มชื้นค่ะ พร้อมที่จะยืดได้นะคะ การฉีดโปรตีนตัวนี้ก็คือว่าจะไปช่วย เติมโปรตีนให้กับเส้นผมทำให้ผมมีความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีผลกับการใส่น้ำยายืดนะคะ จะไม่ได้ทำให้น้ำยายืดทำงานช้าลงนะคะ หลังจากนั้นเจี๊ยบก็จะมาใส่น้ำยานะคะสำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาสูตรอ่อนแอมากของเอนนี่ค่ะ แล้วเจี๊ยบก็จะใส่ตรงช่วงโคนก่อนนะคะ ตรงช่วงปลายเราจะเว้นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงช่วงปลายจะเป็นผมที่อ่อนแอมากๆค่ะ หลังจากที่เจี๊ยบใส่น้ำยาตรงช่วงโคนแล้วเจี๊ยบก็จะทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะสำหรับเคสนี้ แล้วเจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ หลังจากที่ตรงช่วงโคนเช็คความยืดหยุ่นผมเริ่มคลายตัวแล้วเจี๊ยบก็จะมาเริ่มใส่น้ำยาตรงปลายค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยา2สูตรนะคะ ตรงช่วงปลายเจี๊ยบจะใช้ M Plus ของบอนซองนะคะ ทิ้งเวลาเอาไว้ 15 นาทีค่ะ พอตรงช่วงปลายครบเวลา 15 นาทีแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้าไปล้างแล้วก็บำรุงแกนผมให้ลูกค้านะคะ หลังจากที่เราบำรุงแกนผมให้ลูกค้าเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการหนีบยืดแล้วค่ะสำหรับเคสนี้นะคะเจี๊ยบจะใช้ความร้อนอยู่ที่ 180 องศาค่ะ เวลาที่เราหนีบยืดนะคะเราก็ยกองศาของผมไปด้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้จะช่วยให้โคนผมไม่หักได้ค่ะ ในเรื่องของการที่จะช่วยให้โคนผมไม่หักค่ะ ตรงนี้เคล็ดลับก็คือทุกๆขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการใส่น้ำยาของการหนีบยืดหรือการแบ่งชั้นตอนที่เราหนีบยืดอะค่ะถ้าเราแบ่งชั้นที่หนาเกินไป จะสำคัญหมดเลยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้โคนผมไม่หักได้ค่ะ หลังจากที่เราหนีบยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่น้ำยาโกรกนะคะสำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใส่น้ำยาโกรกแล้วก็ทิ้งเวลาเอาไว้10 นาทีค่ะ พอครบเวลา10 นาทีแล้วก็จะพาลูกค้าไปสระแล้วก็บำรุงปรับสภาพหลังการยืดนะคะ หลังจากที่เราบำรุงผมให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนการเป่านะคะ สำหรับงานยืดตรงพอลูกค้ายืดตรงไปแล้วลูกค้าจะปล่อยแห้งเองก็ได้ค่ะหรือจะเป่าได้เป่าพัดลมเป่าได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากนะคะ สำหรับเคสนี้นะคะเจี๊ยบบอกเลยพอเรายืดผมตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าเห็นตัวเองลูกค้าก็ตกใจเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ตรงขนาดนี้นะคะเพราะว่าลูกค้ามาเข้าร้านมานี่คือผมลูกค้าฟูมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานยืดตรงพร้อมกับบำรุง เชื่อมพันธะแกนผมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ